สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ มาอีกแล้ว เสียงแก้วๆ ย่าจ๋าคนเก่าคนเดิม สวัสดีพี่น้องทั้งใกล้ทั้งไกลทั้งนอกทั้งในเนาะค่ะเนาะ ทุกๆประเทศที่มารับชมจ้า มื้อนี้เอาใส่เสื้อลายสก๊อตคือเก่าแล้ว ว่าย่าจ๋าสิพาพี่พาน้องไปหยังมาหยัง ได้ยินบ่เสียงรถพี่น้องจ๋า มื้อนี้อากาศลมลมพี่น้อง ทั้งลมทั้งฝนตก อันมาก้อนขี้ฝ้ามาก้อนเดียวก็ตกเด้ค่ะพี่น้อง คันเวลาเพิ่นสิตกนั่นน่ะ บัดมื้อนี้ก็ได้โอกาสมื้อสันวันดี ลมบัดใดก็ต้องมาเนาะพี่น้องเนาะ สิพามาเก็บหมากไม้พี่น้อง มาเก็บหมากบลูแบร์ค่ะพี่น้องค่ะ มาตามกันมา เก็บผักพร้อมพุ้นล่ะค่ะ อยู่สวน บลูแบร์ก็ปลูกต้นปลูกอยู่สวนนี่ล่ะจ้า นี่ล่ะคือแม่บ้านเมียฝรั่งทำมาหากินเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกผักปลูกสวนในต่างแดนจ้า ตามกันมาจ้าพี่น้องจ้า จ้าพี่น้อง อันนี้ก็ลูกบลูแบร์จากสวนเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เฮา มันเป็นหมาก เพิ่นเป็นหมากแล้วเก็บ อันนี้เก็บไปไว้ถ้ากินเจ้าของจ้าพี่น้องจ้า เก็บไปใส่ตู้แข็งไว้ถ้ากิน เวลากินอาหารเช้าจ้าพี่น้อง เฮาได้กินมื้อละเก้าหน่วย 10 หน่วยก็ยังดีเด้เนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็นบ่ หน่วยใหญ่ๆ จ้าพี่น้องจ้า เอาใส่กล่องก่อน นี่ เอากล่องมาเก็บใส่จ้าพี่น้อง มา มา มาเก็บนำกันจ้า พุ้นน่ะ ดกดกพี่น้องขา ปลูก เฮาปลูกไว้กินเองจ้า ไปซื้อเพิ่นก็บ่แม่นถูกเด้อพี่น้องขา กล่องน้อยๆ ก็บ่น้อยบาทเด้อจ้าพี่น้อง เนาะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เพิ่นงาม ปีนี้ปลูกได้หลายปีแล้วล่ะจ้าพี่น้อง 3-4 ปี 5 ปีแล้วจ้า พุ้นน่ะ พุ้น พุ้นเพิ่นดกดกค่ะพี่น้องคะ นี่ ปลูกไว้ถ้ากิน อันนี้เพิ่นเป็นวิตามินซี เป็นยาบำรุงสายตาพร้อมเด้อจ้านี่ น้ำบลูแบร์ เบอร์เบอรี่ค่ะพี่น้องคะ นี่ล่ะผลไม้ในต่างแดนจ้าพี่น้อง มาเก็บนำกันจ้า มาเก็บนำกันเด้อ มาเก็บนำกันเด้อจ้า พี่น้องจ้า ลูกใหญ่ๆ สุกหลายแล้วจ้า ไอ้ลูกบลูแบร์ อันซื้อต้นเพิ่นมาปลูกจ้าพี่น้องจ้า อันคันต้นน้อยๆ อยู่ในป่าเพิ่น เพิ่นก็เกิดธรรมชาติเนาะ อันนี้เฮาก็ปลูกเอาค่ะพี่น้อง นี่เฮาก็ปลูกเอาลูกใหญ่ๆ กินแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ เอาไปกินกับอันอาหารเช้ายามมื้อเช้าก็มื้อละสี่ห้าลูกก็ยังดีเด้อค่ะพี่น้อง จ้า นี่กะบัดนี้คันกะใส่ไอศกรีมกิน ใส่ไอศกรีม ซื้อไอศกรีมมาก็ใส่ไอศกรีมกินค่ะพี่น้องค่ะ คันบ่ซั้นเฮาก็ปั่น ปั่นเฮ็ดเป็นน้ำปั่นกินค่ะพี่น้อง บ่ สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ เป็นยาสมุนไพรชนิดหนึ่งคือกันจ้า นี่ผลไม้วิตามินซีดีที่สุดเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย อยากอยู่บ้านเฮา อยากอยู่ใกล้ๆเด้ ส่งให้พี่ให้น้องได้กินนำกันเนาะจ้าเนาะ พุ้นน่ะ นี่ คันเอาต้นไปปลูกได้ก็ไคแน่พี่น้องค่ะ นี่เห็นบ่พี่น้อง มา มา มาจ้า มาเก็บผลไม้นำกันจ้า ลูกใหญ่ๆพี่น้องจ้า กินแซ่บแซ่บเด้อ แซ่บหวานจ้าพี่น้อง